ต่อไปนี้ครับ ไม่ต้องเล่นเกม ไม่ต้องไปออกสงคราม คุณก็โดนปา Flashbang ระเบิดแสงใส่หน้าได้แล้วนะครับ ไม่ใช่จากใครที่ไหนฮะ เป็นของขวัญจากทาง Microsoft นี่แหละครับ ไอ้บั๊กล่าสุดเนี่ยจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ใช้ Dark Mode นะครับ แบบว่าเราทำงานตอนกลางคืนดู Dark Mode สบายตาอยู่ แต่อยู่ดีฮะ ไอ้ตัว Windows เนี่ยมันกลายเป็น Light Mode สีขาวเด้งใส่หน้าคุณมา อารมณ์แบบว่าคุณโดนปา Flashbang ใส่ในเกม Counter Strike นั่นแหละครับ แล้วไม่ใช่ว่า Microsoft เขาไม่รู้ตัวนะครับ เขาโพสต์มาเองในหน้า Support เลยครับว่า หลังจากลงอัปเดตเวอร์ชันใหม่เนี่ยคุณอาจจะเจอปัญหาตอนเปิด File Explorer ใน Dark Mode ตัว Windows อาจจะมีการแสดงหน้าจอสีขาวก่อนที่จะโหลดตัวไฟล์แล้วก็โฟลเดอร์ขึ้นมา นอกจากนั้นครับ มันอาจจะเกิดขึ้นได้ตอนที่คุณกด Home กด Gallery เปิดแท็บใหม่ กดแท็บ Details หรือว่าโชว์เพิ่มเติมตอน Copy ไฟล์อยู่ ก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งบั๊กสนุกๆ จากทาง Microsoft แล้วกันนะครับ หรือว่าเราจะเรียกมันเป็น Easter egg ดีนะ เพราะถ้ามันมาบ่อยและยอมรับง่ายๆอย่างเงี้ยเขาคงไม่ได้มองมันเป็นปัญหาหรอกมั้งฮะ